ข้อเข่าเสื่อมเป็นโรคที่คุ้นหูพวกเรามาก เพราะพบได้บ่อยโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัย ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดแล้ว หากไม่ได้รับการรักษาและป้องกันอย่างถูกต้อง อาจก่อให้เกิดความพิการหรือผิดรูปของกระดูกเข่าอย่างถาวรได้ วันนี้ผมขอเล่าถึง หก อาการเตือนของโรคข้อเข่าเสื่อม เพื่อเพื่อนๆที่เริ่มมีอาการของโรคนี้ได้วินิจฉัยขั้นต้นได้ด้วยตนเอง และไปปรึกษาแพทย์ได้ทันท่วงทีครับ
D R K Channel.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRKchannel กับผมหมอเต้กิจจาครับ ข้อเข่าคือข้อที่อยู่ระหว่างกระดูกขาท่อนบนและท่อนล่าง โดยจะมีกระดูกสะบ้าหัวเข่าประกบอยู่ด้านหน้าครับ ข้อเข่ามีลักษณะเป็นข้อต่อ สามารถพับเหยียดยืดได้ โดยถือว่าเป็นข้อที่ใหญ่สุดในร่างกายมนุษย์ โดยมีเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อเป็นตัวค้ำจุนทั้งภายนอกและภายในข้อเข่า เพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับข้อเข่าในการเคลื่อนไหว โดยข้อเข่าจะมีปลอกหุ้มข้อและแผ่นเนื้อเยื่อบางๆบุอยู่ภายใน โดยเราจะเรียกว่า synovial membrane ตัวแผ่นเนื้อเยื่อบางๆนี้เองจะมีหน้าที่สร้างน้ำสำหรับหล่อลื่นข้อเข่าที่เรียกว่าน้ำไขข้อ เพื่อเป็นตัวที่ช่วยให้กระดูกของเราไม่มาเสียดสีกันและสึกกร่อนได้ง่ายครับ และภายในข้อเข่าจะมีกระดูกอ่อนรูปครึ่งวงกลมสองอัน ทำหน้าที่เป็นหมอนรองรับน้ำหนักจากกระดูกต้นขา ที่ส่งมาจากลำตัวของเราทั้งหมด หากเปรียบเทียบกับรถยนต์ ก็คล้ายๆกับโชคอัพนั่นเองครับ ข้อเข่าเสื่อมคืออะไร ข้อเข่าเสื่อม หรือเรียกสั้นๆว่าเข่าเสื่อมก็ได้นะครับ เป็นภาวะที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของกระดูกอ่อนในข้อเข่า โดยโรคนี้มักพบในวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุ โดยสาเหตุหลักก็คืออายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นครับ แต่ในคนอายุน้อยก็สามารถพบโรคนี้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมก่อนวัย ก็จะมีอยู่สามสาเหตุหลักๆ อันแรกคือน้ำหนักตัวที่มากครับ ในคนที่อ้วนหรือมีน้ำหนักตัวมาก จะทำให้ข้อเข่าของเราต้องรับน้ำหนักมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเมื่อมีการเคลื่อนไหว กระโดดหรือว่ากระแทก เข่าของเราจะต้องรับน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักตัวปกติของเราถึง สามถึงสี่ เท่าเลยนะครับ
Okay.
อันดับสองคือการเคลื่อนไหวผิดท่า หรือการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า โดยอาจจะเกิดจากการเล่นกีฬาหรืออุบัติเหตุ และถึงแม้ว่าเราจะรับการรักษาจนหายเป็นปกติดีแล้ว แต่ก็ยังเสี่ยงต่อภาวะข้อเข่าเสื่อมในอนาคตได้ และสุดท้ายคือเพศและกรรมพันธุ์ ข้อเข่าเสื่อมจะพบในเพศหญิงได้บ่อยกว่าชาย รวมถึงผู้ป่วยบางรายอาจมีประวัติของคนในครอบครัวเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมครับ
Okay.
หก อาการเตือนว่าเราอาจเป็นเข่าเสื่อมซะแล้ว ข้อเข่าเสื่อมมีหลายระดับความรุนแรง โดยหากเราไม่รู้ตัวตั้งแต่แรกๆ ปล่อยให้เป็นมาก ก็จะทำให้เกิดความพิการหรือว่าผิดรูปของข้อเข่าได้อย่างถาวร ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของเราครับ ดังนั้นหากเรารู้ตัวและรักษาป้องกันแต่เนิ่นๆ ก็ย่อมดีกว่า วันนี้ผมขอสรุปอาการเตือนของโรคข้อเข่าเสื่อม ออกเป็น หก ข้อให้เข้าใจง่ายดังนี้ครับ อาการที่หนึ่ง ปวดตึงเข่าเมื่อมีการเดินหรือยืนนาน ข้อเข่าเสื่อมในระยะแรกจะเริ่มมีการสูญเสียกระดูกอ่อนผิวข้อเพียงเล็กน้อย ซึ่งหากน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่มีอาการปวด แต่อาจจะเริ่มมีอาการตึงรอบๆเข่า โดยเฉพาะเมื่อเวลาเราเดินหรือว่ายืนนานๆ และเมื่อเราพัก อาการตึงๆข้อก็จะค่อยๆดีขึ้น อาการที่สอง มีเสียงดังในข้อเข่า เมื่อเป็นมากขึ้น กระดูกอ่อนของเราจะเริ่มกร่อนและบางลง เราอาจจะรู้สึกมีเสียงกรอบแกรบในข้อ เมื่อขยับหรือว่าเคลื่อนไหวข้อเข่า เพื่อนๆอาจลองใช้มือของเราจับหุ้มที่เข่าแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองค่อยๆเหยียดเข่า แล้วก็งอเข่าดู ใครมีเสียงก๊อบแก๊บกันแล้วบ้างเอ่ย อาการเตือนข้อที่สาม มีอาการข้อเข่าฝืด เมื่อกระดูกอ่อนผิวข้อกร่อนมากขึ้น จะทำให้ช่องว่างระหว่างข้อเข่าแคบลง ข้อจะเสียดสีกันง่าย และเกิดการอักเสบภายในข้อขึ้น เราจะรู้สึกว่าข้อเข่าของเราฝืดหรือว่าตึงเข่า โดยเฉพาะเวลาเมื่อเราขยับข้อหลังจากนั่งพัก หรือว่าไม่ได้ขยับเข่าเป็นเวลานานๆครับ
Okay.
อาการเตือนข้อที่สี่ เข่าบวม หากเข่าเริ่มเสื่อมมากขึ้น เราใช้งานเข่าเป็นเวลานานๆ จะทำให้เกิดการอักเสบภายในข้อเข่า ทำให้เกิดเข่าบวมขึ้นครับ ส่งผลให้เรามีอาการปวดและขัดเข่าขณะเดิน และมีเข่าบวมหลังเดินนานๆแล้วนั่นเองครับ หากเพื่อนๆมีอาการถึงขั้นนี้แล้ว แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอนะครับ อย่ามัวแต่ไปซื้อยาแก้ปวดกินเอง เพราะได้รับอันตรายจากสารสเตียรอยด์ในยาชุดได้ อาการเตือนข้อที่ห้า เหยียดงอเข่าได้ไม่สุด หากปล่อยให้เป็นมาก โดยไม่รับการรักษาอย่างถูกต้อง จะทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมที่รุนแรงมากขึ้นครับ และเมื่อมีการสูญเสียกระดูกอ่อนผิวข้อมากเกินไปกว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อต่อของเราก็จะเริ่มชิดกันครับ และจะมีการอักเสบมากขึ้นกว่าเดิมอย่างต่อเนื่อง น้ำในข้อเข่าก็จะลดลง มีกระดูกงอกเกิดขึ้นที่รอบข้อเข่า เราก็รู้สึกปวดเข่ามาก เหยียดงอเข่าได้ไม่สุด อันนี้คือจุดเริ่มต้นของความพิการที่เราเรียกว่าเข่าโก่งเขาแล้วล่ะครับ อย่าปล่อยให้เป็นถึงขั้นนี้แล้วนะครับ รักษายาก อาการเตือนข้อสุดท้าย กล้ามเนื้อต้นขาลีบ เมื่อเราปวดเข่าเวลาเดิน เราก็จะเดินหรือว่าเคลื่อนไหวเข่าลดลง ส่งผลให้กล้ามเนื้อรอบเข่าจะค่อยๆฝ่อลงเพราะไม่ได้ใช้งาน กล้ามเนื้อรอบข้อเข่าก็จะอ่อนแรง จะยิ่งส่งผลให้เรายืน เดินไม่มั่นคง เดินแล้วก็อาจจะล้มได้ง่าย อันนี้ต้องระวังให้มากครับ ซึ่งการทำกายภาพบำบัด หรือว่าบริหารข้อเข่า ตามคลิปที่ผมเคยทำไว้ก็ช่วยได้มากเลยนะครับ หากใครยังไม่เคยดู ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์แล้ว
Okay.
บทสรุป เป็นไงบ้างครับ ใครมีอาการเตือนของเข่าเสื่อมข้อไหนบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไว้คลิปหน้า ผมจะเล่าถึงการรักษาข้อเข่าเสื่อมให้ฟัง ทั้งยากิน ยาฉีด การฉีดข้อเข่าด้วยน้ำไขข้อเทียม และ พี อาร์ พี รวมถึงใครบ้างที่จำเป็นจะต้องผ่าตัด ห้ามพลาดนะครับ ก่อนจากกันไป ขอเพื่อนช่วยกดติดตามช่อง DRKchannel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วพบใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
DRK Channel.